สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะคุณผู้ชม วันนี้ป้าพรพามาชมนะคะ ก็พามาชมร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ โอ้โห แบบผ่านมาตกรถเยอะมากนี่ จะให้ดู รถเยอะมากเลยนะคะ นี่ เป็นไงคะคุณผู้ชม เนี่ยให้ดูบริเวณก่อน นี่ เห็นไหมคะ รถเยอะมากมาย ผ่านมาเจอเข้า โอ้โห ทำไมรถเยอะขนาดนี้ โอเค เดี๋ยวพาไปชมด้านในนะคะ ตอนนี้เป็นประ เป็นเวลาประมาณเที่ยงครึ่งนะคะคุณผู้ชม ให้ดู นี่ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ รถยังเยอะเลยอะ อยู่ติดถนนนะคะ อยู่ติดถนนมาไม่ยากนะคะคุณผู้ชม ไป เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ ด้านในก็จะมีกล้วยแขกนะคะ มีกล้วยแขกขายด้วยนะคะ อันนี้จะไม่มาอยู่เป็นบางร้านนะคะ แล้วก็นี่ไม่ได้มีแต่ก๋วยเตี๋ยวนะคะคุณผู้ชม มีอาหารตามสั่งด้วยนะคะ นี่มีไอศครีม
สามสิบบาทจ้ะใส่เครื่องอย่าง
ไอติมกะทิสด
ถ้ามะพร้าวมะพร้าวก็สามสิบถูกนะไม่ใส่เครื่องทุกอย่าง ถ้าเป็นโคนถ้วยขนมปังยี่สิบบาทจ้ะ
อ๋อ มีโคนมีถ้วยนะคะคุณผู้ชม มีขนมปัง
ใส่เครื่องอะไรจ๊ะ
อืม แล้วก็มีเมนูน้ำ น้ำปั่นนะคะคุณผู้ชม
รับอะไรดีคะผลไม้ปั่นจากกาแฟค่ะ มะพร้าวปั่นมีนะคะ
อืม แม่ค้ามะพร้าวปั่นนะคะ แก้วหนึ่ง
อ่านมสดไหมคะหรือว่าธรรมดา
นมสด เดี๋ยว เดี๋ยวมาเอานะคะ เดี๋ยวมาเอา แล้วก็มีกล้วยปิ้ง นี่กล้วยปิ้งก็น่ากินค่ะคุณผู้ชม กล้วยปิ้งชุดเท่าไหร่อะคะ
ชุดละยี่สิบค่ะ
ชุดละยี่สิบบาทคุณผู้ชม น่ากินมากเลยเนี่ย ที่นี่เขามีวันหยุดไหมคะ
ไม่มีค่ะ
เปิดทุกวัน
ค่ะ
โอเค เปิดทุกวันนะคะคุณผู้ชม นี่อาหารตามสั่งนะคะ แล้วก็อันนี้คือบริเวณในร้านนะคะคุณผู้ชม ชม ชมก่อนว่าคนเยอะขนาดไหน อันนี้เป็นบุฟเฟ่นะคะ บุฟเฟ่ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
ไม่อิ่มเติมได้นะคะเนื้อเส้นน้ำเติมได้หมดนะ
ไม่อิ่มเติมได้นะคะ บุฟเฟ่ยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าทำยังไงเขา
บะหมี่นะคะ
พี่ค่ะ ก็พี่เขาก็จะตักเส้นกับน้ำให้ แล้วก็เราก็ไปหยิบชิ้นไก่เอาเอง หยิบชิ้นไก่ คือ สี่สิบ บาทนี่ไม่อิ่มเติมได้ใช่ไหมคะ
ใช่จ้า
แต่ห้ามเหลือ
เหลือปรับค่ะ
เหลือปรับเท่าไหร่นะคะ
เก้าสิบบาทนะต่อชามนะคะ
เหลือปรับ ค่ะ เหลือปรับ เก้าสิบ บาทนะคะ เพราะฉะนั้นกินไม่หมดอย่าใส่ไปเยอะ
ใช่
<chuckles> แล้วไปจ่ายตังค์ที่ไหนคะเนี่ย
ค่ะ อ๋อ ทานก่อนเลยค่ะ พออิ่มแล้วเรียกเด็กเก็บตังค่ะ
อ๋อค่ะ อ๋อโอเค โอเค
ไม่อิ่มเติมได้ไม่อั้นนะคะเติมได้ตลอดนะคะ
ไม่อิ่มเติมได้นี่ นี่ นี่ค่ะ ไม่อิ่มเติมได้ แต่ว่าห้ามเหลือ คุณผู้ชมห้ามเหลือ ถ้าคุณผู้ชมอยากกินอันไหนก็เอาใส่ไป อันนี้ปีกนะคะ แล้วก็ ตัวนี้เป็นเลือด อ่ะ เดี๋ยวป้าพรเอาเลือด ก็ห้ามเหลือนะคะ คุณผู้ชมห้ามเหลือ เอา เอาไปแต่พอกินนะคะ ถ้าเหลือแล้วเดี๋ยวแม่ค้าเขาจะปรับเอานะคะ คุณผู้ชม ค่ะ แล้วก็ขับขยับไปนะคะ อันนี้เป็นชิ้นไก่ ชิ้นไก่นะคะ แล้วก็ตักชิ้นไก่มา เอาแค่เราพอกินนะคะ คุณผู้ชมอย่าตักไปเยอะ ไม่อิ่มเดี๋ยวเรามาเอาใหม่นะคะ คุณผู้ชม แล้วก็อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นข้อไก่ ข้อไก่ไม่กินก็ไม่ต้องเอาไปนะคะ ก็ อ่ะเดี๋ยวเรากลับย้อนมาทางนี้ ย้อนมาทางนี้ อ่า อันนี้ปีกไก่ เราเอาปีกไก่ไปหน่อยแล้วกันนะคะ เพราะว่าหม้อสุดท้ายมันหมดแล้วนะคะ อ่ะ แล้วเราก็พอละ เดี๋ยวเราไปใส่ผักกันนะคะ คุณผู้ชม นี่ ใส่มะระเอาไหม ไม่ใส่ก็ไม่ต้องเอาไปนะคะ นี่ คุณผู้ชม ให้กล้องจับให้ดูหน่อย บุฟเฟ่ก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ สี่สิบบาท ที่ป้าพรบอกนะคะ ไม่อิ่มก็ไปเติมได้ แต่ห้ามเหลือ ถ้าเหลือปรับ เก้าสิบบาท เนี่ย สี่สิบบาท ไม่อิ่มก็ไปเติมได้อีกนะคะ คุณผู้ชม ใครที่กินจุๆก็ได้เลย โห คุ้มมากนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะชิมก่อน นี่ แล้วเราสั่งเส้นบะหมี่นะคะ อืม อืม เส้นนุ่มดีนะคะ เดี๋ยวชิมด้วยก่อน อืม คุณผู้ชม อร่อยนะคะ ซูมเข้ามาใกล้เห็นรูสิวหมด <laughs> คุณผู้ชมอร่อย อร่อย คุณผู้ชมใช้ได้เลยอะ สี่สิบบาทน่ะ อย่างที่ป้าพรบอกนั่นแหละ เขาก็ตักแต่สระน้ำกับเส้นมาให้แล้วเราไปใส่เครื่องเอาเองอะ จะกินอะไรแค่ไหนอะ ใส่เอาเลย อร่อยอะ อืม อืม ตัวนี้น้ำ น้ำมะพร้าวปั่นนมสด ยี่สิบห้าบาท อืม เดี๋ยวขอจัดการชามนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันว่าหมดหรือไม่หมด จะโดนปรับไหมเนาะ ถ้ายังไงต้องกินให้หมด เดี๋ยวโดนปรับ ตั้งเก้าสิบบาทนะ โดนปรับอ่ะ สองเท่าของก๋วยเตี๋ยวเลย <chuckles> อืม อร่อย อืม อืม ชมคะ เราสั่งไอติมมะพร้าวนะคะ อันนี้ สามสิบ บาทนะ คือ คือ คือไอติมมันอยู่ในลูกมะพร้าว แล้วก็เขาจะใส่เครื่องให้เราทุก ทุกอย่างที่เขามีนะคะ คือ สามสิบ บาทเนี่ยใส่เครื่องเยอะมาก ประมาณ สี่ห้า อย่างอะค่ะคุณผู้ชม ก็ตอนนี้จะมีมัน มีลูกชิด มีข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็ เอ่อ มีอะไรอีกนะ เยอะแยะเลยอะ อยู่ข้างใต้ แล้วเขาก็จะใส่มะพร้าวเป็นชิ้นๆมาให้เราด้วยนะคะคุณผู้ชม สามสิบ บาท แต่ถ้าเป็นหมวก เอ่อ เป็นโคนกับขนมปังอะ ยี่สิบ บาทนะคะ อืม อืม หวานมันใช้ได้เลยคุณผู้ชม คุณผู้ชม มีกินของคาวแล้วก็ต้องกินของหวานด้วยนะ อืม อืม อร่อย หวานมัน หวานมัน คุณผู้ชมนะ คุณผู้ชมมาที่นี่นะ โอ้ มันได้กินขนมอีกหลายๆอย่างเลยอะนะ คุณผู้ชม มีเยอะอยู่ อืม น้ำปั่นเขาก็มี คุณผู้ชมอร่อยอยู่ กำลังจะหาข้าวเหนียวว่าข้าวเหนียวมันอยู่ที่ไหน หาไม่เจออะ อุ๊ย อุ๊ย หล่นแล้วคุณผู้ชม <chuckles> เครื่องเยอะจัด อืม เจอแล้ว เจอข้าวเหนียวแล้ว อืม อร่อย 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 คุณผู้ชม คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ เดี๋ยวแวะมา ใครผ่านมาแวะมา ดู เอ่อ เส้นทางนะคะ จากต้นคลิปของเราได้นะคะ ว่าอยู่ตรงไหนนะคะ โอเค เดี๋ยวจัดการกับไอติมมะพร้าวนี่ก่อนนะคะ มะพร้าวชิ้นๆเนื้อๆเลย อืม คุณผู้ชมไม่โดนปรับ หมดค่ะ หมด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  ไม่โดนปรับ ไม่โดนปรับแล้วคุณผู้ชม งานนี้รอดแล้วนะคะ อื้อหือ คุณผู้ชมคะ ถ้าใครอยากตามรอยป้าพร นี่จะหมดแล้วเดี๋ยวเราเข้ารถ ใครอยากตามรอยป้าพรนะคะ ต้นคลิปมีเส้นทางบอกมาไม่ยากเลย ง่ายมาก คุณผู้ชม อยากอร่อยและอิ่มต้องมาที่นี่เลยนะคะคุณผู้ชมคะ ก็คลิปนี้นะคะคุณผู้ชมก็ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ ที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยทั้งเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่อ้อเพื่อนใหม่อย่าลืมนะคะ เข้ามาอย่าลืมป้าพรขอกำลังใจจากเพื่อนใหม่ด้วยในการกดติดตามให้ป้าพรหน่อยนะ แล้วก็เพื่อนเก่าก็กำลังใจจากเพื่อนเก่าป้าพรขอหน่อยนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะทุกท่านค่ะ ก็เอาไว้เจอกับป้าพรคลิปหน้านะดูว่าป้าพรจะไปทานอะไรที่ไหนแล้วเราก็จะไปทานด้วยกัน โอเคนะคะ วันนี้ต้องบ๊ายบายแล้วค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ